โอเคครับ มีคนขอให้สอนวิธีการถอนเงินจาก HERO Cat GameFi นะครับ ถอนเงินเนี่ย ช่วงเนี้ยก่อนวันที่ 12 พฤศจิกาเหรียญมันยังไม่ list ในไอพวกเว็บไซต์ที่สามารถไปเทรดได้หรือว่า swap ได้ ก็เลยต้องถอนด้วยการเอา HCT ที่เราได้มาไป buy back buy back เนี่ย มันจะ screen มันจะ snapshot จำนวน rate ของเราแล้วก็ไปหารกับ rate ของชาวโลก ว่า rate เราอ่ะควรจะได้ buy back เท่าไหร่ สมมติ rate เราอ่ะไออันนี้คือจำนวนที่เขาจะ buy back และอันนี้คือจำนวนที่คน buy back ไปแล้ว ก็คือ แล้วก็ rate การขุดเราใช่ป่ะครับ หารชาวโลก คือทั้งโลกเนี่ยขุดได้เท่าไหร่ แล้วก็ไปเป็นมันก็จะได้สัดส่วน แล้วสัดส่วนนี้ไปคูณกับ total amount นี้ นี่ แล้วเราจะรู้ว่าเราอ่ะสามารถแลกได้เท่าไหร่ ก็ 3 วันที่แล้วผมสามารถแลกได้คืนเป็นเงิน 44 HCT อันซึ่งแลกไปแล้ว และ HCT แล้วก็เราก็เลือกจำนวนปริมาณ HCT ที่เราจะแลกโดยการที่slide bar อันนี้ไปมาได้ แต่ตอนนี้แลกไปแล้ว ก็เลยสไลด์ไม่ได้แล้ว พอแลกปุ๊บเนี่ยมันจะบอกว่าเราจะสามารถได้คืนมากี่ USDT ซึ่งอันเนี้ยมันจะ refresh ทุก 3 วัน มันจะคำนวณให้ทุก 3 วัน ผมก็แลกไปแล้วเมื่อวานนี้ เพราะฉะนั้นตาต่อไปที่จะแลกได้ครั้งต่อไปที่จะแลกได้คืออีก 1 วัน 6 ชั่วโมง ก็แลกไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงวันที่ 12 วันที่ 12 เนี่ยพอเป็น list ปุ๊บก็เอาไปเข้า exchange ทีเดียวก็คือแลกได้หมดเลย แต่ว่าตอนนั้นน่ะราคาไม่ fix ที่ 0.2 เหรียญแล้ว ก็เลยไม่รู้ว่าเท่าไหร่อ่ะหลังจากแลกมาแล้วไปไหนต่อ กดที่ไปที่หน้าเกมนะครับ พอไปที่หน้าเกมปุ๊บเนี่ยมันจะมีคำว่า my อยู่ตรงมุมข้างล่างนี้ นี่ my นี่ คลิกไปที่ my withdraw withdraw ปุ๊บเนี่ย อันเนี้ยให้ใส่ อ่ะ อย่างที่บอกแลกมาแล้วเท่านี้ ให้ใส่ MetaMask wallet เรา แล้วจำนวน amount ที่ withdraw อย่างที่บอกคือ Minimum ที่ withdraw ได้คือ 15 USDT อันนี้ไม่อยากบอกว่าเพิ่งเห็น เพราะฉะนั้น 3 วันแรกไม่มีทางแลกได้ เพราะว่าเนี่ย3วันแรกผมก็ได้แค่ 8 ต้องรออีก 3 วันอาจจะได้อีก 8 รวมกันเป็น 16 ก็จะสามารถลงมาใส่นี้ได้ละ แล้วก็ใส่ address ของเราไป แล้วก็ set transaction password ใครที่ยังไม่เซตนะครับ รีบไปเซต transaction password ไว้ แล้วพอใส่ไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะบอกว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่ แล้วกด confirm withdraw ก็ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่สามารถอัดตอนที่ withdraw ได้ เพราะว่า amount ผมยังไม่พอ แล้วเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าอีก 2 วัน ถ้า amount ในการปริมาณในการที่จะ withdraw ได้พอจะลองทำให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ